ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน คราวที่แล้วอาตมาพูดถึงวิธีการเลี้ยงเด็ก สำหรับคนที่ยุ่งเกี่ยวกับเด็กทุกกรณีไปก็แล้วกัน บอกว่าครูให้กลัวได้ตัวอย่างที่ดี บ้านต้องเป็นตัวอย่างที่ดีของลูกๆหลานๆคนในสังคมใกล้บ้านเป็นตัวอย่างที่ดีเพื่อจะสืบสานจริยาวัฒนธรรม ที่เขามีวัฒนธรรมประจำหมู่บ้านประจำจังหวัด ครู ต้องหาตัวอย่างที่ดีมาให้เด็กไม่ใช่ให้เด็กดูสื่อ ตัวอย่างที่ดีในสื่อมันจะมีสักกี่คนละตอนนี้ท่าน เพราะอะไร ข่าวสารน้อยแต่ข่าวเสียเยอะ มันต้องหาตัวอย่างที่ดีแล้วมานั่งคุยกับเด็กนั่งล้อมวงคุยกัน คุยกันเข้าไป แล้วให้เขาคุยให้ฟัง มีหลายคนที่ เข้ามาโรงเรียนโดยเจตนาประสงค์ มาคุยกับเด็ก มาเลี้ยงเด็ก แล้วก็จะคุย นักร้องหลายคนนักพูดหลายคน เขาจะทำเฉยๆไม่มีอะไรแล้วตังเติงก็ไม่เอา เสร็จแล้วคุยกับเด็กๆคุยเรามองคุยมีไมโครโฟนตัวหนึ่ง แต่เขาประสบความสำเร็จ เมื่อกลายเป็นมันก็กลายเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับเด็กๆแล้วก็ยกตัวอย่างเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนั้น ใส่จิตวิญญาณเข้าไป เด็กพวกนี้เมื่อพวกนี้เมื่อคนที่มาคุยเป็นไอดอลของเขาเขารู้จัก ก็ เขาก็รับฟังตาม เด็กโรงเรียนเบญจมราชาลัยเนี่ย แต่คนนั้นไปเป็นดารงดารานะฮะ เดี๋ยวมันก็กลับมาโรงเรียน มาทำไม ก็อาตมากับโรงเรียนสร้างห้องประชุมดีๆให้ คุยกับน้องๆคุยไป สมัยพี่เรียนไปทำงานแล้วมันเกิดปัญหาอะไรพี่แก้ปัญหายังไง น้องๆถามอะไรมันก็ตอบ เพราะเด็กผู้หญิงทั้งหมด เด็กมันก็เอาอย่าง นี่เฉพาะโรงเรียนเดียวนะฮะ โรงเรียนอื่นก็เป็นอย่างนั้นแล้วก็ไปหาตัวอย่างที่ดีมาให้เขาคุยกันไม่ใช่มาอบรม เอาบุคคลที่เป็นต้นแบบของเขาที่เขาประทับใจ นี่คือสิ่งที่เรียกว่า ตัวอย่างที่ดีที่เราควรจะสร้างให้เด็กเกิด ความประทับใจและแรงบันดาลใจ